พระปิดตายันตรีนิสิงเห รุ่น 111 ปีมาแล้วค่ะท่านผู้ชม สวัสดีท่านผู้ชมช่องของสะสมทุกท่านนะคะ วันนี้ค่ะ เรานำพระปิดตาอีกรุ่นหนึ่งมาฝากท่านผู้ชมนะคะ พระปิดตาที่ท่านผู้ชมกำลังชมอยู่นี้นะคะ คือพระปิดตาจัมโบ้ ยันตรีนิสิงเห รุ่น 111 ปีค่ะ พระราชสังวราภิมณฑ์หรือที่เรารู้จักกันในนามหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพลี กรุงเทพมหานคร ปี 2541 เนื้อผงเกสรแช่น้ำมนต์ผสมผงเก่าอังคารธาตุของหลวงปู่โต๊ะค่ะ ซึ่งพระปิดตาจัมโบ้ยันตรีนิสิงเห รุ่น 111 ปี สร้างขึ้นจากผงพระสมเด็จขาโต๊ะ พระสมเด็จปรกโพ และพระ 13 พิมพ์แรก ใช้ผงพระชุดแช่น้ำมนต์ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2466 ถึงปี 2510 ที่ชำรุดแตกหัก และเกาะติดกันเป็นก้อน ผงเก่าพระปิดตาปลดหนี้ และอังคารธาตุของหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพลีค่ะ เนื้อพระแก่มวลสาร ขนาดกำลังน่ารัก ไม่มีอุด ไม่มีซ่อม สุดยอดเรื่องโชคลาภแคล้วคลาด มหาอุด เป็นพระที่ดีน่าเก็บนะคะ เป็นพระแท้ๆค่ะ พอจะหาเก็บกันได้ เพราะว่าราคาเขาไม่แพงมากนะคะ สุดยอดเรื่องประสบการณ์ค่ะ ท่านผู้ชมคะ พระรุ่นนี้นะคะ มีพิธีพุทธาภิเษกที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ เมื่อวันที่ 1 มีนาคม พ.ศ. 2541 ค่ะ โดยมีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังจำนวน 111 รูปค่ะ อาทิเช่น หลวงพ่อรวยวัดตะโก หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทอง หลวงปู่ทิมวัดพระขาว หลวงปู่เปิ่นวัดบางพระ รวมทั้งพระเกจิอาจารย์รูปอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ ซึ่งอัดแน่นไปด้วยพุทธคุณเต็มเปี่ยม พระปิดตาจัมโบ้หลังยันตรีนิสิงเห พระออกเมื่อปีพ.ศ. 2541 มี2เนื้อด้วยกันค่ะ คือ 1 เนื้อผงเกสรนะคะ แล้ว 2 คือเนื้อผงใบลานค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้ากระซิบบอกเลยว่า มีพระชื่อดังรู้จักกันทั่วโลก นับถือกันทุกคนมาฝากค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ